Club World Cup champions.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันในเช้าวันอังคารกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะติดตามข่าวในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันได้นะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการจับสลาก FA ครับในรอบที่ 5 ซึ่งเชลซีเนี่ยงานไม่หนักนะฮะเดี๋ยวทีมไหนเจอทีมไหนเนี่ยติดตามได้นะฮะรวมไปถึงข่าวของนิโคลัสแจ็กสันหลายคนสงสัยว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร วันนี้มีข่าวมาฝากกันด้วย แต่ก่อนอื่นนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Leo ครับ Leo รวมกันมันกว่านะครับ เดี๋ยวกิจกรรมดูฟุตบอล on ground มีแน่นอนนะติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ กิจกรรมดีๆ อีกอันนึงของ FISG ครับกับ 15 ปีลูกบอลเพื่อน้องนะครับ เดี๋ยวสนามต่อไปจะจัดกันที่ไหน ติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้ ส่วนใครอยากได้ลูกฟุตบอลให้กับโรงเรียนของคุณเนี่ย ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ลงทะเบียนแจ้งความจำนงอยากจะได้นะฮะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เพื่อที่จะขอรับลูกบอลได้นะครับ แล้วเดี๋ยวทีมงานจะพิจารณานะครับอ่ะไปว่าถึง FA ครับในรอบที่ 5 ครับ มีการจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าในรอบนี้เนี่ยถือว่ายังมีบิ๊กแมตช์ไม่เยอะมากนะครับ มีฟูลแลมครับจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน พอร์ตเวลหรือบริสตอลจะเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับนิวคาสเซิลเจอกับแมนซิตี้นี่คือบิ๊กแมตช์ในรอบนี้ลีดส์เจอกับนอริชนะครับแมนฟิลด์ทาวน์เจออาร์เซนอลวูฟเจอลิเวอร์พูลเร็กซ์แฮมเจอเชลซีเวสต์แฮมเจอแมคเคิลฟิลด์หรือว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับนี่คือผลการจับสลากใน รอบเรียกว่ารอบที่ 5 นะครับ ซึ่ง มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือทางฟิลพาร์กินสันกุนซือของเร็กซ์แฮมเนี่ย เคยเป็นอดีตกุนซือเบรนท์ฟอร์ดตอนที่เขี่ยเชลซีตกรอบเอฟเอคัพ ในปี 2015 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะประมาทไม่ได้นะครับ ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับ ก็มีรายงานจากคริสเตียนฟอลฟ์ครับ รายงานบอกว่าเชลซีและสเปอร์เนี่ยกำลังให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับคิมมินแจครับเซนเตอร์แบ็กชาวเกาหลีใต้ของบาเยิร์นมิวนิก แผนของสเปอร์ในการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กใหม่ในช่วงซัมเมอร์หน้า มีแนวโน้มจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะแต่งตั้งใครเป็นผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปทางด้านเชลซีแม้จะมีขุมกำลังแนวรับที่เหลือเฟืออยู่แล้ว แต่พวกเขายังคงกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงหลังต่อไปหลังจากล้มเหลวในการคว้าตัวเชเรมี่ชักเก้นะครับ อันนี้เป็นแค่สื่อในเยอรมันตีเท่านั้นเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีอย่าเพิ่ง เนื้อตื่นตระหนกตกใจขนาดนั้นนะครับ ขณะเดียวกันนะครับแยนิโอมองเด้ครับปีกซูเปอร์สตาร์ของไลป์ซิกออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยเคยไปทดสอบฝีเท้ากับเชลซีเรนเจอร์และบอร์นมัธเมื่อ2ปีก่อนเขาบอกมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากครับผมมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมักจะวนเวียนอยู่แค่เรื่องเงินมีคนบอกให้ผมย้ายไปเล่นกับเชลซีเยอะมากแต่แล้วผมก็หยุดทุกอย่างและตัดสินใจด้วยตัวเองผมรู้จักกับประธานสโมสรของเลกาเนสซึ่งเขาเคยช่วยผมตอนย้ายไปสหรัฐอเมริกาอยู่ดีๆผมก็ต้องเผชิญกับทางเลือกว่าจะไปเลกาเนสหรือไปเชลซี มันเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงนะครับแต่โชคดีที่ผมเลือกทางที่ถูกผมคิดว่าความอดทนเป็นสิ่งสำคัญมากในฟุตบอลมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเสมอไปครับถ้าคุณเล่นได้ดีเดี๋ยวเรื่องเงินมันก็ตามมาเอง ขณะเดียวกันนะครับใครที่สอบถามเรื่องราวของนิโคลัสแจ็กสันเมื่อวานนี้เดอะไทมส์รายงานข่าวที่ แฟนเชลซีตกใจได้เหมือนกันเขาบอกเชลซียังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่จะเก็บนิโคลัสแจ็กสันเอาไว้กับทีมในฤดูกาลหน้าเนื่องจากมาเรสกาถูกแทนที่ด้วยเรียมโรซิเนียทุกทางเลือกยังคงเปิดกว้างท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งเฮดโค้ชของสโมสรพูดง่ายๆว่าแจ็กสันเนี่ยมีโอกาส return กลับมาเชลซีนะครับเพราะว่ามาเรสกาไม่อยู่แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า อาจจะ กลับมากับเชลซีอาจจะกลับมามีอนาคตกับเชลซีก็ไม่แน่เป็นไปได้เหมือนกันขณะเดียวกันครับฝั่งของสกายสปอร์ตอยู่ดีก็ตีข่าวเรื่องนี้มาเฉยเลยเริ่มจากพอลจอยส์ก่อนกันครับพอลจอยส์รายงานว่าเจนคล็อปเนี่ยปฏิเสธความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซีหลังจากอำลาลิเวอร์พูลซึ่งสกายสปอร์ตก็รายงานคล้ายกันครับบอกว่าเชลซีเนี่ยออกมาปฏิเสธเรื่องการติดต่อทาบทามเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็หลังจากอำลาลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีข่าวแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเป็นข่าวลือนะฮะ ไม่ได้มีการติดต่ออะไรแต่อย่างใดสำหรับเจนคล็อปกับทางเชลซีนะครับ ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็มีรายงานจากสื่อในไนจีเรียนะครับอันนี้ตีไว้เป็นลือนะฮะอาร์เซนอลและเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรใน Premier League ที่จับตาดูเอมูเอล เฟอร์นันเดสครับ เซนเตอร์แบ็กของกลาสโกเรนเจอร์ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะเปิดขึ้นอีกครั้งนะครับก็ไม่ได้มีสื่อใหญ่ รายงานเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือเนี่ย ข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มี เอเดนอาซาครับออกมาอธิบายเรื่องความแตกต่างระหว่าง Premier League กับลาลิก้าเขาบอกทั้งสองลีกมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันครับ Premier League จะเน้นเรื่องพละกำลังมากกว่าคุณต้องวิ่งตลอดเวลาแทบไม่มีหยุดส่วนลาลิก้าจะเน้นเทคนิคมากกว่าครับที่มาดริดคุณสามารถคุมจังหวะเกมได้แต่ใน Premier League ไม่มีโอกาสแบบนั้นเลยคุณต้องเล่นด้วยความเร็วเต็มที่ตลอด90นาที ขณะเดียวกันปาติกเวร่าครับเคยย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เคยปะทะกับคนดูแลสนามของทางเชลซีครับเขาบอกผมว่าผมโชคดีนะครับพอผมได้เห็นรูปเขาเนี่ยคือเขาตัวล้ำบึกอย่างกับสัตว์ป่าเลยครับพอผมเข้าไปแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสอีกไม่กี่สัปดาห์อเนลกากับมาลูด้าก็ถามผมว่าเอฟรา นายพวกเราเจอหมอนั่นทุกวันนะเว้ยเขาตัวใหญ่ยักษ์มากนายแน่ใจจริงๆเหรอจะไปบวกกับเขาผมเลยตอบไปว่าตอนนั้นเนี่ยฉันไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ะนะฮะเกือบโดนตบซะแล้วนะฮะสำหรับปาติกเวียร่านะครับ ที่เหลือเนี่ยมีข่าวอื่นที่น่าสนใจบอกว่าจอห์นไฮติงกาได้ออกจากสเปอร์แล้วนะครับโดยมีผลทันทีหลังจากทำงานกับสโมสรแห่งนี้เพียง33วันเท่านั้นนะครับ รวมไปถึงข่าวอาแจ็กซ์ยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจะต้องพัก แข้งนานประมาณ 6-7 เดือนหลังจากได้รับบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรงนะฮะก็ย้ายมาแป๊บเดียวครับเจ็บดวงแตกมากนะฮะสำหรับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับ ที่เหลือก็มีเรื่องของนาโปลีครับเตรียมเจรจากับตัวแทนของสกอตต์แม็กโทมิเนมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์เกี่ยวกับการต่อสัญญา นักเตะรายนี้ไปจนถึงปี 2030 มีข่าวลือว่าแม็กโทมิเนจะย้ายกลับไปเล่น Premier League แต่สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด คือข่าวลือเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยให้เอเย่นของเขาเจรจาต่อรองสัญญาที่ดีขึ้นในเงื่อนไขที่เหมาะสมกว่าเดิมนะครับ ก็อาจจะตีว่าเป็นข่าวลือนะแต่ว่าสุดท้ายคือ เป็นการเร่งที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับก็อาจจะอัพค่าเหนื่อยขึ้นสำหรับสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะสำหรับแม็กโทมิเน่น่าจะอยู่กับทีมต่อมากกว่าส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเมื่อวานนี้เรารายงานเรื่องของมูริโลไปแล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะเงียบหน่อยแต่อยากให้ตีไว้เป็นลือก่อนนะครับเรื่องราวของมูริโลยังไม่ได้มีอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีอย่าเพิ่ง ตีโพยตีพายไปก่อนนะฮะเน้นไปที่ซัมเมอร์แล้วกันรอดูซัมเมอร์เนี่ยอาจจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เหลือเนี่ย มีอัปเดตเรื่องของ ราฮีมสเตอร์ลิงที่ไปอยู่กับเฟนอร์ด นะฮะ มีรายงานว่า ทางเฟนอร์ดเนี่ยกำลัง เรียกว่าฝึกซ้อมอยู่ที่เบลเยียมเพราะว่าราฮีมสเตอร์ลิงเลยนะครับเขาบอกว่าเหตุผลคือราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยยังไม่มีใบอนุญาตในการทำงานในเนเธอร์แลนด์ดังนั้นสโมสรจึงตัดสินใจย้ายสถานที่ฝึกซ้อมเพื่อให้เขาสามารถปรับตัวกับทีมได้นะครับโอ้โหย้ายที่ฝึกซ้อมเลยฮะจากเนเธอร์แลนด์ ไปฝึกซ้อมกันที่ไปฝึกซ้อมที่เบลเยียมนะครับเพื่อราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ที่เหลือเนี่ยอีกอร์ทูดอร์ก็ทำการ ลงซ้อมกับทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วนะครับมีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นการลงซ้อมกับสเปอร์เป็นวันแรกนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะฮะมีเลกิฟส์ครับรายงาน สื่อในฝรั่งเศส นะฮะบอกว่าเรื่องราวของ เมสันกรีนวูดครับ ข่าวของเมสันกรีนวูดเนี่ย มีรายงาน นะฮะก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องข่าวลือไป เรอัลมาดริดด้วยนะฮะอันนี้เป็นเลกิปส์สื่อในฝรั่งเศส เขาบอกว่าทาง เมสันกรีนวูดเนี่ยนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับ เขาบอกว่าด้วยความรำคาญเสียงวิจารณ์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้เมสันกรีนวูดตัดสินใจเมินเฉยและไม่สนใจเบดี้เมเดเทียในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับก็สุดท้ายเบเดเทียก็ต้องย้ายออกไปนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วข่าวไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นข่าวลือซะเยอะนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าส่วนแฟนๆคิดว่าแจ็คสันจะกลับมาอยู่กับเชลซีได้ไหมลองคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ